หลังจากที่ สบค ประกาศปรับมาตรการการผ่อนคลายเพิ่มขึ้น โดยปรับสีพื้นที่ทั้งประเทศ และเปิดสถานบันเทิงได้ถึงตีสองตามกฎหมายเดิม รวมถึงให้ถอดหน้ากากอนามัยได้ตามความสมัครใจ แต่ยังคงขอความร่วมมือบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ผู้อื่น
ผมอยากจะเรียนว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณสองปีผู้ประกอบการสถานบริการนักดนตรีพนักงานบริการและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ลำบากยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน ทุกคนทราบดีอาทิที่นี่นะครับเราต้องจ่ายค่าเช่าจะต้องดูแลพนักงานบางส่วนบางส่วนจำเป็นที่เราจะต้องปล่อยไปบางส่วนที่เราต้องดูแล โดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นค่าเช่าสถานสถานประกอบการถ้าเราไม่จ่ายแน่นอนที่สุด มันก็จบไปเลยเราก็ต้องรักษาเหล่านั้นไว้ความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงสองปีเนี่ยมันเกินที่จะบรรยายมาเป็นตัวเลข การให้กลับมาเปิดการให้ขยายเวลาไปถึงตีสองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยที่สุดชดเชยกับสองปีแห่งความระทมขมขื่นที่เราแบกรับกันมาก็ขอบคุณนโยบายของรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มองเห็นความสำคัญของคนทำงานกลางคืนหรือจะเรียกว่าสถานบริการสถานประกอบการกลางคืนก็เป็นนโยบายที่ดีมากๆและขอบคุณและขอให้รักษานโยบายนี้ไปอย่างน้อยที่สุดให้ไปถึงช่วงเวลา High Season ช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสหรือเลยไปถึงตรุษจีนหลังจากนั้นค่อยมาทบทวนกันอีกครั้งเมื่อเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของโควิดครับ
หลังจากมีการปลดล็อกคลายมาตรการมากขึ้น ทำให้ร้านค้าต่างๆ หรือร้านบริการกลางคืน กลับมาเปิดเต็มเวลามากขึ้น ทำให้บรรยากาศในร้านกลับมาคึกคักอีกครั้ง
จริงๆเราเราก็ดีใจนะครับว่าการกลับมาเปิดสถานบริการเนี่ยถ้าถามว่าลูกค้ากลับมาไหม ผมคิดว่ากลับมาประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละสำหรับที่นี่นะครับ Post Laser Disc คนที่มาเที่ยวสถานบริการแน่นอนเขาต้องเปิดหน้ากากเพื่อดื่มเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือ non แอลกอฮอล์ก็ตามแต่ ในมุมผมเนี่ยคนเหล่านี้เขายอมรับสภาพการอยู่ร่วมกันกับเชื้อโควิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ยิ่งรัฐบาลออกมาอย่างนี้สร้างความมั่นใจให้กับผู้คนหรือประชาชนมากขึ้นว่าการเปิดหน้ากากได้นั่นแปลว่า เราทั้งประเทศ ต้องยอมรับแล้วว่าเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ซึ่งสถานบริการก็เป็นหัวหอกที่ดำเนินเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วแม้แต่ผมเองทุกวันนี้ก็ดื่มกินโดยที่ถอดหน้ากากอยู่ในร้านตัวเองอยู่แล้วแต่เมื่อออกในพื้นที่สาธารณะเราก็เคารพกฎหมายบ้านเมืองแต่ณปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็คงเห็นผู้คนใส่หน้ากากน้อยลง